สวัสดีผู้บุกเบิกทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS และวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ หมื่นสองพันเจ็ดร้อย เพชรฟรีใน patch สามจุดหนึ่ง ที่สายฟรีไม่ควรพลาด จะมีอะไรกันบ้างเชิญรับชมรับฟังได้เลยจ้า อันดับแรกเดี๋ยวเราเริ่มกันที่เกณฑ์ในการคำนวณกันก่อนเลยแล้วกันสำหรับเกณฑ์ในการคำนวณเราจะคำนวณอ้างอิงตามระยะเวลาของ patch version สามจุดหนึ่ง โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ และสิ้นสุดวันที่ เก้า เมษายน รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สี่สิบสอง วัน ซึ่งการคำนวณในครั้งนี้เราจะใช้ข้อมูลจาก Official แล้วก็ข้อมูลทางสถิติ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าจำนวน Stellar Jades ที่จะได้เห็นต่อไปนี้คือจำนวน Stellar Jades ขั้นต่ำที่ทุกคนจะได้รับอย่างแน่นอน มาเริ่มกันที่แหล่ง Stellar Jades แหล่งแรกกันดีกว่าสำหรับกิจกรรม The Owl Firm อาจจะแปลกไปหน่อยแต่ว่ามันอ่านอย่างนี้จริงๆนะครับทุกคน ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการจัดทีมน้องๆสัตว์เลี้ยงใน Amphoreus มาต่อสู้สำหรับรายละเอียดด้านในเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามกันในเกมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหลักของ Patch Version สามจุดหนึ่ง ครับ ดังนั้นก็จะประเมินตัว Stellar Jades อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย Stellar Jades จ้าลำดับถัดไปครับก็จะเป็นกิจกรรมย่อยสำหรับ Holy City Appraisals นะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมย่อย ดังนั้นก็จะประเมินตัว Stellar Jades อยู่ที่ ห้าร้อย Stellar Jades นะครับ เป็นกิจกรรมง่ายๆครับ ไม่ต้องมี Combat ไม่ต้องมีต่อสู้อะไรนะครับ ก็สำหรับตัว Stellar Jades สำหรับกิจกรรมนะครับ ก็จะได้รับทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย บวกกับ ห้าร้อย เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย Stellar Jades จ้าลำดับถัดไปก็จะเป็นตัว Characters Test Run หรือการทดสอบตัวละครนั่นเองสำหรับการทดสอบตัวละครนะครับ ก็จะมีตัวละครให้ทดสอบด้วยกัน สี่ ตัวละครด้วยกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Tribbie แล้วก็หยุนหลีในสำหรับครึ่งแรกนะครับสำหรับครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นน้องหัวหัวแล้วก็พี่ไมเดมอส รวมด้วยกันทั้งสิ้น สี่ ตัวละคร โดยจะได้รับตัวละครละ ยี่สิบ Stellar Jades ยี่สิบคูณสี่เท่ากับ แปดสิบ Stellar Jades จ้าลำดับถัดไปก็จะเป็นตัว Daily Training นะครับหรือว่าหลายคนก็จะติดปากเรียกว่า Quest รายวันนั่นเองสำหรับตัว Daily Training นะครับ ก็จะได้รับทั้งสิ้นวันละ หกสิบ Stellar Jades ตามระยะเวลา Patch อยู่ด้วยกันทั้งสิ้น สิบสอง วัน ดังนั้นการคำนวณก็จะเป็น หกสิบคูณสิบสอง เท่ากับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ Stellar Jades ลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว True Base Mission หรือว่าตัวเนื้อเรื่องหลักนั่นเองสำหรับตัวเนื้อเรื่องหลักก็จะประเมินเป็นขั้นต่ำไปก่อนนะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ Stellar Jades ตามข้อมูลสถิติลำดับถัดไปก็จะเป็นตัว Daily Login นะครับสำหรับ Daily Login ในครั้งนี้เราจะสามารถทำการล็อกอินได้ทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกัน โดยจะประกอบไปด้วยวันที่ ห้า สิบสาม และ ยี่สิบ ของเดือนมีนาคม และวันที่ ห้า ของเดือนเมษายนครับ รวมทั้งสิ้น สี่ วัน ดังนั้นการคำนวณก็จะเป็น ยี่สิบคูณสี่ เท่ากับ แปดสิบ Stellar Jades ลำดับถัดไปก็จะเป็น Live Version ใหม่ สามจุดสอง นะครับ ซึ่งระหว่าง Live เนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยก็จะมีการแจกตัวโค้ดนะครับผม ซึ่งตัวโค้ดเนี่ยนำไปกรอกที่เว็บไซต์ของ Official ก็จะได้รับตัว Stellar Jades ทั้งสิ้น สามร้อย Stellar Jades นะครับลำดับถัดไปครับก็จะเป็นอัปเดต patch ใหม่เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง ครับ หลังจากตัว patch อัปเดตนะครับผมเมื่อเราล็อกอินเข้าเกมมาเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาจะส่งจดหมายนะครับ ซึ่งในจดหมายเนี่ยก็จะมีตัว Stellar Jades แนบมาให้ถึง หกร้อย Stellar Jades นะครับผมแค่เข้าไปกดรับกันแบบง่ายๆเลยนะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ Simulated Universe นะครับผมซึ่งตัว Simulated Universe เนี่ยก็จะ ได้รับแตกต่างกันตามระดับ Equilibrium นะครับผมโดยผมใส่ตารางให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในการคำนวณในครั้งนี้ผมจะคำนวณไว้ที่ Equilibrium Level หก นะครับ โดยจะได้สัปดาห์ละ สองร้อยยี่สิบห้า Stellar Jades ระยะเวลา patch เนี่ยจะมีด้วยกัน หก สัปดาห์นะครับ ดังนั้นการคำนวณก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบห้าคูณหก เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ Stellar Jades ลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว Divergent Universe ที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เมื่อเราเล่นจบแล้วนะครับ เราก็จะได้รับทั้งสิ้น สามพันห้าร้อย Stellar Jades เป็นข้อมูลจากทาง Official เองเลยนะครับลำดับถัดไปครับก็จะเป็นตัว Endgame Content นะครับผมสำหรับตัว Endgame Content เนี่ยก็ในหนึ่ง patch จะมี สาม Content ด้วยกัน จะประกอบไปด้วย MOC Pure Fiction แล้วก็ตัว Apocalyptic Shadow หรือหลายคนก็จะเรียกว่า เอ เอส นะครับ โดยจะได้คอนเทนต์ละ แปดร้อย Stellar Jades รวมทั้งสิ้น สาม คอนเทนต์ การคำนวณก็จะเป็น แปดร้อยคูณสามเท่ากับ สองพันสี่ร้อย Stellar Jades สำหรับใครที่ไม่ได้ลงคอนเทนต์ Endgame เนี่ยผมก็คำนวณแยกเอาไว้ในสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับถัดไปครับก็จะเป็นในส่วนของ Store หรือว่าร้านค้านั่นเองนะครับสำหรับตัว Store หรือว่าร้านค้าเนี่ยจะมีการรีเซ็ตทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกัน ก็คือจะเป็นประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม แล้วก็วันที่ หนึ่ง เมษายนครับ โดยแต่ละครั้งเนี่ยเราจะสามารถแลกเจ้าตั๋วทองหรือว่า Star Rail Special Pass ได้ทั้งหมด ห้า Passes ด้วยกันนะครับ ดังนั้นการรีเซ็ตสองครั้งการคำนวณก็จะเป็นห้าคูณสองเท่ากับ สิบ passes นะครับผมสำหรับตั๋วทองนะครับลำดับถัดไปครับก็จะเป็นตัวกิจกรรม Gift of Odyssey นะครับซึ่งกิจกรรมนี้ผู้เล่นสามารถที่จะล็อกอินแล้วก็เข้าไปกดรับตั๋วทอง Star Rail Special Pass ได้ทั้งหมด สิบ ตั๋วทองกันเลยนะครับแบบง่ายๆนะครับผมสำหรับสายฟรีก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับโดยจะได้รับทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ Stellar Jades บวกกับอีกตั๋วทองหรือว่า Star Rail Special Pass ทั้งหมด ยี่สิบ Passes ด้วยกันนะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นของผู้ที่สนับสนุนเกมกันแล้วสำหรับตัว อี เอส พี หรือว่า Express Supply Pass หลายคนก็จะเรียกว่าเสบียงรถไฟหรือว่ารายวันนั่นเอง โดยจะได้วันละ เก้าสิบ Stellar Jades นะครับ ระยะเวลา patch อยู่ด้วยกันทั้งสิ้น สี่สิบสอง วัน ดังนั้นการคำนวณก็จะเป็น เก้าสิบคูณสี่สิบสอง เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ Stellar Jades จ้า ลำดับถัดไปครับก็จะเป็นตัว Nameless Owner หรือว่าหลายคนก็จะติดปากเรียก Battle Pass นะครับในส่วนนี้นะครับก็จะได้ Stellar Jades ทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบ Stellar Jades แล้วก็ตั๋วทอง Star Rail Special Pass ทั้งหมด สี่ Passes ด้วยกันนะครับ ถัดไปครับก็จะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์หรือว่า Analysis กันแล้วนะครับสำหรับส่วนในการวิเคราะห์ผมก็ทำการ plot graph นะครับผม โดยกราฟเนี่ยแนวตั้งจะเป็นตัว percentage ของ Stellar Jades ที่จะได้รับนะครับ ส่วนแนวนอนก็จะเป็นผู้เล่นสายต่างๆ F ทู P คือสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ็น แอล ก็คือตัว Nameless Owner หรือว่า Battle Pass นะครับผม อี เอส พี คือเติมรายวันอย่างเดียว แล้วก็ อี เอส พี บวก เอ็น แอล เนี่ยก็คือเติมทั้งสองเลย จะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เติมทั้งสองนะครับจะได้ Stellar Jades สูงกว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์แหล่งที่มาของ Stellar Jades สำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีนะครับผม จะเห็นได้ว่ารอบนี้เนี่ยอามาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือตัว Divergent Universe นะครับผมที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับผมลำดับถัดไปก็จะเป็นตัว Daily Training นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งใกล้เคียงกับ Endgame Content นะครับอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับตามมาที่ Events นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ Simulated Universe อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับถัดไปก็จะเป็นตัวอัปเดต Patch ใหม่อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ Live Patch Version ใหม่ สองเปอร์เซ็นต์ครับ Tier Based Mission อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ Test Run ตัวละครแล้วก็ Login เท่ากันอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับลำดับถัดไปครับก็จะเป็นสรุปกันแล้วนะครับสำหรับสรุปอันนี้ผมก็จะทำขึ้นมาเป็นตารางเพื่อให้ดูง่ายนะครับผม Types นะครับก็คือผู้เล่นสายต่างๆครับ F ทู P คือสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ็น แอล คือเติมตัว Battle Pass อย่างเดียว อี เอส พี คือเติมรายวันอย่างเดียวแล้วก็ อี เอส พี บวก เอ็น แอล เนี่ยก็คือเติมทั้งสองเลย จะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแท้จะได้ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ Stellar Jades นะครับแต่ถ้าไม่ลงคอนเทนต์ Endgame จะได้ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ Stellar Jades นะครับในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นที่ทำทุกอย่างเลยเติม Battle Pass ด้วยเติมรายวันด้วยแล้วก็ลงคอนเทนต์ Endgame ด้วยรับไปเลยแบบจุกๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบ Stellar Jades กันเลยนะครับถัดไปครับผมก็ทำการเปลี่ยนเจ้าตัว Stellar Jades ให้อยู่ในรูปของตั๋วทองหรือว่า Star Rail Special Pass นั่นเองจะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแท้เนี่ยจะได้ทั้งสิ้น เก้าสิบเก้า ตั๋วทองนะแต่ถ้าไม่ลงคอนเทนต์ Endgame จะได้ทั้งสิ้น แปดสิบสี่ ตั๋วทองแต่ถ้าหากว่าทำทุกอย่างเลยเติม Battle Pass ด้วยรายวันด้วยแล้วก็ลงคอนเทนต์ Endgame ด้วยรับไปเลยกดกาชากันแบบจุกๆ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตั๋วทองกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่กำลังรอคอนเทนต์เปรียบเทียบ damage ระหว่างอาเกรียกับอาเคลอนเนี่ยยังไงก็รบกวนรออีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้การคำนวณเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเช็คค่าแล้วก็ตรวจสอบค่านะครับซึ่งการตรวจสอบค่าเนี่ยก็จะเป็นการทดสอบจริงแล้วก็ไปขอคำปรึกษาจาก pro player อย่างคุณลูริโกโคด้วยนะครับเพื่อนำมาตรวจสอบผลและให้ได้ผลที่แม่นยำมากขึ้นก่อนนำเสนอนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเราก็มีเพียงเท่านี้สำหรับใครที่มีแผนจะกดกาชาก็ขอให้โชคดี สิบ โรสทองออกกันแบบรัวๆไปเลยสุดท้ายนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะบ๊ายบายจ้า